ชาติค่ะ
นี่ฮะก็คดีก็คลี่คลายนะถ้าแบบนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่า ทั้งตัวของคนยิงตัวของคนที่พาไปยิงแล้วก็ผู้บงการซึ่งท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าการสัมภาษณ์ ในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยและคดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยตำรวจเขาก็ตอบอะไรออกอากาศมากไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะบางอย่างเราก็เข้าใจนะครับแล้วก็รวมถึงมูลเหตุที่
ครับ
ไปสังหารพระด้วยนะมาจากความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งอย่างที่ท่านปัญญาบอกท่านก็ละเอียดฮะท่านบอกพูดไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่า
เดี๋ยวมัน
เป็นพระด้วยแล้วก็เสียไปแล้วด้วยมรณภาพไปแล้วด้วยก็จะไม่ดีนะฮะ
จะไม่ดี
นะฮะแต่ว่าข่าวกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ประมาณว่า มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งชอบมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วอาจจะทำให้คนที่บ้านเนี่ยแบบ เริ่ม
เข้าใจผิด
อ่า
เข้าใจผิดไงสงสัยว่า
นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละฮะ
ไปโทษฮะไปติดพันพระอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
อืม
อย่างที่ท่านปัญญาบอกเนี่ยเป็นการเข้าใจผิด
อืม
นะครับ
โอ้โหถ้าเกิดนะสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะแล้วต้องมามรณภาพด้วยการถูกยิงด้วยเรื่องแบบนี้เนี่ยนะมันโอ้โห มันแย่มากนะ
อืม
มันแย่มากๆนะ คือพระมาถูกสังหารด้วยเรื่องที่ มีสีกามาใกล้ชิดมาอะไรเนี่ยโอ้โหมันไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ใช่
นะฮะ
แต่ว่าคดีนี้ก็มีความคืบหน้าแบบเร็วเลยนะคะ
เร็วฮะถือว่าเร็วนะฮะ
หลังจากที่มีการโอนสำนวนการสอบสวนคดีให้มาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบปรามแทนตำรวจในพื้นที่นะคะเพราะว่าตำรวจในพื้นที่ก็อาจจะอืดนะคะแล้วก็ อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างด้วยอย่างนายดาบตำรวจ ชาญชัยที่ตำรวจก็ต้องการตัวเนี่ยก็อยู่ที่สภ.จังหวัดอุดรธานีเช่นเดียวกันนะคะก็เพื่อความสบายใจของชาวบ้านด้วยแหละนะคะว่าให้ทำคดีตรงไปตรงมาก็เลยโอนมาซะจากตำรวจท้องที่ก็มาอยู่ที่กองปราบนะคะในการทำคดีนี้
ใช่ฮะ
แล้วนายตำรวจสองนายนะครับที่เมื่อวานนี้ผบ.ตร.พลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมีคำสั่ง ให้ย้ายไปปฏิบัติราชการ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะก็คือพลตำรวจตรีชัยหยัด สายถิ่นนะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพลตำรวจตรีบุญลือกอบางยางนะฮะพลตำรวจตรีชัยหยัดเนี่ยนะฮะ ถูกระบุว่าการทำคดีนี้เนี่ย มีข่าวรั่วออกมาตลอดนะฮะมีข่าวรั่วออกมาตลอดทำให้ ควบคุมการปฏิบัติงานไม่ได้นะครับส่วนพลตำรวจตรีบุญลือกอบางยางอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะฮะ เคยมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับผู้ต้องสงสัยจ้างวานฆ่าในครั้งนี้ นะฮะก็เลยมีคำสั่งย้ายนายตำรวจ ทั้งสองคนนี้ก่อน นะครับไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยตอนต้นๆเนี่ยมันคดีนี้มันอืดนะ
ใช่
นะฮะมันอืดแล้วเราก็มาเพิ่งจะรู้จากท่านผบ.ตร.ที่บอกนะฮะมันอืดส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง นะพอมีตำรวจในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องและตำรวจต้องจับคนร้ายเนี่ย มันจะได้ได้ยังไง มันก็ยากสิฮะจนกระทั่งมีการโอนคดีนี้มาให้ทางกองปราบมาให้ทางแบบฝ่ายสืบสวนสอบสวนส่วนกลางได้เข้าไปก็คดีก็มีความคลี่คลายลงนะครับวันนี้ก็รอแถลงข่าวนะครับ นี่นะฮะ เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้ในท้องที่สภ.คลองหลวงปทุมธานีตอนประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ ก็มีข่าวตำรวจไปบุกยึดยาบ้าจำนวนมหาศาลมหึมา มโหระทึก